สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel พี่น้อง พามาชมบรรยากาศบ้านสาวบ้านฮีนะคะ ช่วงเช้าๆค่ะ บรรยากาศที่ริมคลองค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะ ที่บ้านสาวบ้านฮีค่ะ ริมคลองเนาะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆนำกันค่ะ เขาก็กำลังออกรวงข้าวออกรวงสวยๆค่ะ พี่น้องก็ยังพอนเหลืองนะคะ มันเป็นเขาไอ้ เจ้ามะลิหนึ่งศูนย์หานะพี่น้องมันก็จะบ่ทันเหลืองค่ะ ค่ะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆอายหมอกกินอายหมอก พี่น้อง งามค่ะ โอเคพี่น้อง ค่ะท้องทุ่งนาอันเขียวกว้างนะพี่น้อง ค่ะ สวยๆงามๆค่ะ กับสาวบันฮีเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ อยู่ทิวทัศน์งามๆที่บ้านสาวบันฮีค่ะ บรรยากาศนาริมคลองเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะกกตาลกะสูงยาวอันหลาย งามหลายพี่น้องค่ะ กำลังออกผลค่ะพี่น้องมักตาลช่วงสำนักก็ได้กินลูกตาลอ่อนๆนะพี่น้อง ค่ะ ช่วงเช้าๆคนก็จะออกมาทุ่งไร่ท้องไร่ท้องนานะพี่น้อง ชีวิตคนมันนอกของนากับจังสีละพี่น้องเอ้ยอยู่กับธรรมชาติค่ะ อยู่ที่ทัดงามๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ก็บอกผาวแน่เอียงแน่พี่น้องหลายอย่างค่ะเพิ่นปลูกนะคะ ค่ะจะได้ก็ฝากช่องสาวบันฮี channel ไว้นำในเด้อพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะคะเพราะว่าเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ดีนะคะที่เขามารับชมคลิปนี้นะพี่น้องกะ สาวบันฮีกะหวังว่าเพิ่นสิมีความสุขนะคะนับ วิวสวยๆงามๆค่ะ พาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆค่ะ กับสาวบันฮีเนาะพี่น้อง และก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe ให้นำในเด้อค่ะช่องสาวบันฮี channel พี่น้องก็อย่าลืมนะคะเด้อ ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวบันฮี channel ด้วยนะคะ เอาเป็นว่ากะขอ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องคลิปนี้ สาวบันฮีก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงก่อนนะคะ bye bye ไปแล้วเด้อจ้าเด้อฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง